สวัสดีวันพฤหัสทุกๆคนนะครับ กลับมาอยู่ใน background เดิมๆ สภาพเดิมๆ ชุดเดิมๆ ถ้าใครได้ดู Dome Pakorn Lam ออนไลน์ก็คงคุ้นตานะครับ กับสภาพผมแบบนี้ เป็นสภาพของการที่เพิ่งตื่นนอนนะครับ ก็ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของวันนะครับ <coughs> สภาพร่างกายผมก็ยังไม่100%เลย ตอนนี้ยังมีอาการมีน้ำมูกเจ็บคออยู่เลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรวันนี้พร้อมที่จะออกไปลุย เพราะมีงานหลายอย่างมากที่ผมต้องทำนะครับ วันนี้อันดับแรกเลยก็คือ เดี๋ยวต้องมุ่งหน้าไปถ่ายภาพนิ่งโฆษณาตัวใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงจะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับ กับ โฆษณาตัวใหม่ของผมนะครับ ดูซิว่าจะ ออกมาจะดูดีไหมนะครับ แล้วก็ คงต้องกลับมาประชุมนะฮะ ต่อกับ <coughs> ทีมงานนะครับ ที่จะทำอัลบั้มใหม่นะครับ ของ No Logo นะครับ แล้วก็ คงมีซ้อมดนตรีต่อฮะแต่ไม่รู้สภาพเสียงแบบนี้ <coughs> จะซ้อมยังไง ขอพลังจงอยู่กับผมแล้วกัน